กินข้าวเหนียวแบบนี้อันตรายรู้ไหมครับ ภัยเงียบจากภาชนะที่ใส่ข้าวเหนียวร้อนๆคุณรู้ไหมครับว่าข้าวเหนียวร้อนๆถ้าใส่ผิดภาชนะอาจจะทำให้เราได้รับสารเคมีโดยที่คุณไม่รู้ตัว วันนี้เราจะนำเรื่องนี้มาเตือนทุกๆคนได้ฟังกันนะครับ จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานอาหารและยาหรืออย.ระบุว่า การใส่ข้าวเหนียวร้อนจัดที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศา ลงในภาชนะบางชนิด เช่น ถุงพลาสติกทั่วไปแบบบางๆ ที่ไม่ทนความร้อน กล่องโฟม พลาสติกรีไซเคิลที่ไม่ทนความร้อน อาจจะทำให้สารเคมีจากภาชนะที่ใส่ข้าวเหนียวละลายออกมาได้ เช่น สารสไตรีน สารไดออกซิน หรือสารปนเปื้อนจากสีและพลาสติก ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสารก่อมะเร็ง หรือรบกวนฮอร์โมนในร่างกายของเรา หากเรานำถุงพลาสติกใสบางๆ มาใส่ข้าวเหนียวร้อนๆ โดยที่ไม่ได้รองใบตอง อุณหภูมิความร้อนอาจทำให้โครงสร้างพลาสติกเสื่อมสภาพ แล้วปล่อยสารพิษลงสู่อาหารได้ หรือผ้าขาวบางที่ทำจากฝ้ายไนล่อนนี่นะครับผ้าขาวบางที่ทำจากฝ้ายไนล่อน ซึ่งถือว่าเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งเหมือนกัน ที่สารจากไนล่อนจะซึมเข้าสู่ข้าวเหนียวได้เหมือนกันนะครับ กรมอนามัยแนะนำว่าเราควรเลือกใช้ภาชนะที่ปลอดภัยสำหรับอาหารร้อน เช่น กล่องพลาสติกชนิดโพลีโพรพิลีนที่ระบุว่าทนความร้อนหรือเข้าไมโครเวฟได้ หรือใช้ภาชนะแบบอื่น เช่น ตะกร้าหวาย กระติบไม้ไผ่ที่สะอาดที่ไม่ขึ้นรา หรือห่อใบตองที่สะอาดและปลอดภัยตามธรรมชาติ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ